เริ่มแล้ว สิบห้า จุดแสงทั่วเมืองเชียงราย ถ่ายรูปเจ๋งๆ เล็งทำคอนเทนต์เลิศๆ ที่ไม่ควรพลาด ตอนนี้จังหวัดเชียงรายมีงานวิจิตร ห้า ภาค หลงแสงเวียงที่เจียงไฮ้ภายใต้คอนเซปต์ Time and Travel ย้อนเรื่องราวชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ สิบห้า แห่ง ผ่านการจัดแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการในค่ำคืนครับ สิบห้า จุดเช็คอินมีอะไรบ้าง จุดที่ หนึ่ง หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ จุดที่ สอง ทางเชื่อมหอนาฬิกา จุดที่ สาม ต้นไม้ใหญ่ อยากจะบอกว่าตรงนี้ของจริงสวยมาก จุดที่ สี่ บ้านสิงไคร้ feel แบบผู้ดีเก่า จุดที่ ห้า โบสถ์คริสตจักร จุดนี้ก็จะออกแนวแบบ Victoria's Secret นะครับ มีปีกให้ด้วยนะ มูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์นี่จะออกแนวจีนๆนะครับ มาเดินแบบถ่ายแบบได้เลยนะครับ feel ไชน่าทาวน์ฮ่องกงฮ่องใจ เตรียมชุดมาให้พร้อมกันนะ จุดที่ เจ็ด วัดมิ่งเมือง จุดที่ แปด ตึกสามเหลี่ยม จะบอกว่าจุดนี้แบบ feel ได้เลยมากเลยนะครับ สวยชอบส่วนตัวชอบครับ จุดที่ เก้า ศาลากลางเก่าครับ จุดที่ สิบ แมงสี่หูห้าตา จุดที่ สิบเอ็ด อันนี้ส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันครับ ตู้โทรศัพท์ เหมือนถ่ายกับแสงเหนือแต่ไม่ต้องไปไกล จุดที่ สิบสอง หอประวัติเมือง จุดที่ สิบสาม วัดพระแก้วครับ จุดที่ สิบสี่ สวนตุงและโคม จุดที่ สิบห้า หอนาฬิกาเก่ากาดหลวงเรานั่นเอง งานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา นอกจากนี้ยังมีบริการรถรางฟรี ที่จะขับพาทัวร์ชมแสงเวียงทั้ง สิบห้า จุด ตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มนะครับ โดยจะออกทุกๆ สิบ นาที หากใครสนใจรีบๆพากันมาเที่ยวและถ่ายรูปเช็คอินกันด้วยนะ